ทีนี้ผมจะกล่าวถึงนะรูปแบบของสมการเชิงอนุพันธ์ รูปแบบนี้จะมีรูปแบบหลักๆเนี่ยอยู่ 4 แบบแค่นั้นเอง และกล่าวแบบง่ายๆเลย นั่นคือเรียกว่า first order หรืออันดับ 1 แค่นั้นเอง ของตัวเนี้ย อันดับ 1 มีแค่นั้น เมื่อมีแค่นั้นนะดูว่าอันดับ 1 เนี่ย มันจะมีรายละเอียดของมันอยู่ และคุณจะสามารถแตกใช้ไปในอันดับ 2 3 4 ว่าไป แต่คุณต้องรู้พื้นฐานหลักตัวนี้ก่อน โอเค อันดับแรกเลยแยกตัวแปรได้ แบบแยกตัวแปร หรือ separable คุณควรรู้ไว้ด้วย separable equation ตัวนี้ควรรู้ไว้ด้วยเผื่อไปเปิด หนังสือดูเปิด text ดูอะไรก็แล้วแต่ นี่คือแบบแยกตัวแปร นี่คือรูปแบบสมการ รูปแบบที่ 2 คือเอกพันธ์ เอกพันธ์ตัวนี้เรียก homogeneous equation ขี้เกียจเขียน นี่นะ separable homogeneous equation รูปแบบที่ 3 เรียกว่าแม่นตรง ภาษาไทยเลยนะ หรือชัดเจนอะไรอย่างนี้นี่ exact equation รูปแบบที่ 4 เรียกว่าเชิงเส้น เชิงเส้นตัวนี้ชัดเจน linear equation มีอยู่ 4 รูปแบบ ไอ้ 4 รูปแบบเนี้ย ไอ้ 3 รูปแบบที่ว่าเนี่ยมันพยายามจะจัดให้อยู่ในรูปแบบแรกก็คือแยกตัวแปรได้ มันจะแยกการ integrate ได้ ไอ้รูปแบบแรกนี่คือ x คือ x y คือ y และ integrate แยกไปเลย ส่วน 2 3 4 เนี่ยมีรายละเอียดในเนื้อเรื่องมันอยู่ ตอนนี้ผมขอจะกล่าวเริ่มต้นก่อนเลยตัวแรกเลยแบบแยกตัวแปรได้หรือ separable equation ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลักษณะเป็นยังไง ทีนี้ผมพูดถึงตัวแรกเลยนะ สมการแยกตัวแปรได้ คือ separable นั่นเอง แบบแยกตัวแปรได้อะ separable equation ลักษณะของมันคุณจะต้องแยกระหว่าง x กับ y x อยู่กับ dx y อยู่กับ dy แล้วค่อย integrate แค่นั้นเอง หน้าตามันก็คือผมบอก m X dx บวก ny dy เท่ากับ 0 นี่คือรูปแบบสมการ x อยู่กับ dx y อยู่กับ dy m นี่เป็นฟังก์ชันของ x n นี่เป็นฟังก์ชันของ y จากนั้นผลเฉลย solution ของมันก็คือ คุณก็แค่ integrate m x dx บวกกับ integrate n เหมือน take integrate ตลอดอะ y dy integrate 0ได้ c c นี่คือ constant นะ เป็นค่าคงที่ค่าหนึ่ง เนี่ยลักษณะง่ายๆ มีแค่นี้ แต่ประเด็นว่ามองออกหรือเปล่าตอนทำโจทย์อะแค่นั้นอะอย่างหนึ่งนะ ผมเป็น 3 1 บวก y กำลัง2 dy ลบ 5xy ขอโทษ ขอเป็น dx ละกัน อันนี้เป็น dy เท่ากับ 0 สังเกตนะ สิ่งที่อยู่หน้า dx ตัวนี้มันควรเป็นตัว x ล้วนๆ แต่มันไม่ใช่ สิ่งที่อยู่หน้า dy เนี่ยมันควรเป็นตัว y ล้วนๆ แต่มันไม่ใช่ ให้แยกกัน หลักการคุณจะย้ายข้างก็ได้ไม่มีใครบังคับคุณหรอกว่าต้องอยู่ข้างเดียวตลอดตาม concept ของ solution เขาเนี่ยของคำตอบไปเนี่ย ผมก็บอกว่า1เนี่ยโอเคไอเนี่ยอยู่นี่กำลัง2 dx เท่ากับผมเอาตัวนี้ไปฝั่งนี้ 5xy dy โอเคไอ y อยู่ตรงนี้ ผมจะเอา x ไปนู่นไอ y ชุดนี้เอาลงมาหานี่ ดูนะ 3 ส่วน x dx จะเท่ากับ 5y ส่วนด้วย 1 บวก y กำลัง2 dy หวังว่าเข้าใจนะ สังเกตว่าตัวเนี้ยผมเอาลงมาหาร แต่ x ตัวเนี้ยผมเอาไปหารอีกฝั่งนู้นเช่นกัน หมายถึงขอแลกตัวกันนะแลกเปลี่ยนองค์ชายนิดนึงเนี่ย โอเคนะ ถ้าคุณคูณไขว้เนี่ยค่าเท่าเดิม ถามว่าทำเพื่ออะไร นี่ไง x อยู่กับ x y อยู่กับ y โอเคไหม หลังจากนี้คุณ integrate ได้แล้วเนี่ย integrate ได้แล้ว คุณ take integrate เข้าไป ไอ้บวก c เนี่ยคุณจะบวกฝั่งไหนก็ได้ไม่มีใครว่าเหมือนกัน เพียงแค่ค่าคงที่ของคำตอบของคุณหรือเพื่อนหรืออาจารย์ปรมาจารย์ มันจะต่างแค่ตัว c นิดเดียวนั่นเอง integrate 5y ส่วนด้วย 1 บวก y กำลัง2 dy การที่ทำเรื่องนี้ได้เนี่ย คุณต้องแม่น integrate กับ diff พอสมควรเลยนะ โอเค ผมลากมานี่3 integrate 1ส่วน x dx เท่ากับผมดึง 5 มา integrate y ส่วน 1 บวก y กำลัง2ผมให้ตัวล่างเป็น u diff 1 บวก y กำลัง2หารด้วย 2y รายละเอียด integrate ตัวนี้ผมไม่พูดแล้วนะ มันอยู่ในเรื่องก่อนหน้าที่เคยทำคลิปมาแล้ว ตัดตักตัก integrate 1ส่วน x ได้ log absolute x เท่ากับ อะไร5ส่วน2คูณกับอันนี้1ส่วน u du log absolute อะไร1บวก y กำลัง2บวก c c ตัวนี้ผมบอกว่าจะบวกฝั่งนี้ก็ได้ ไม่ผิดแล้วแต่ขอให้มี c ติดมาแค่นั้นเอง เนี่ยเสร็จแล้ว ที่เหลือคือคุณจะจัดรูปยังไงก็ได้อะผมจัดรูป log อ่ะ x กำลัง3จริงๆ absolute นะผมขี้เกียจเขียนนะ เท่ากับ log อะไร1บวก y กำลัง2ยกกำลัง5ส่วน2บวก c ก็ได้ แค่นี้ แต่ c ตัวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น c 0ก็ได้อะ log c 0เนี่ย นี่ก็คือค่าคงที่ค่าคงที่หนึ่ง ถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้ ดู x กำลัง3นะเท่ากับนี่ log นะ log ผลบวกเท่ากับ log ผลคูณ log c 0คูณด้วย1บวก y กำลัง2ยกกำลัง5ส่วน2แล้วผมก็ตัด log ทิ้งแต๊กแต๊ก x กำลัง3เท่ากับ c 0คูณด้วย1บวก y กำลัง2ยกกำลัง5ส่วน2แค่นี้เอง c 0เท่ากับค่าคงที่ ตามหลักแล้ว ปรมาจารย์คุณขึ้นอยู่กับเลยเนี่ยแค่นี้คุณก็ตอบแล้วไม่ต้องทำเพิ่มให้มันสวยหรอก อันนี้คือการจัดรูปเพิ่มให้มันสวยแค่นั้นเอง ตอบแล้วแค่นี้ขอให้คุณ integrate ให้ได้เหอะ จบแล้วตัวอย่างแรก ตัวอย่างที่2ก็คือว่าเหมือนเดิม dy by dx เท่ากับตัวนี้ ให้มองคร่าวๆก่อนว่าคุณแยกได้หรือเปล่าเนี่ยผมดูเนี่ย ก็จะเป็น 2y กำลัง2ลบ xy กำลัง2หารทั้งหมดด้วย x กำลัง2บวก1คุณ stop หยุดลอกโจทย์ไปก่อนก็ได้นะ สังเกตว่าผมสามารถดึง y กำลัง2ออกมาได้และจะเหลืออยู่นี่2ลบ x ส่วนด้วย x กำลัง2บวก1 <coughs> โอเคเมื่อเป็นอย่างนี้เสร็จให้คุณดูจับชุดนี้กับชุดนี้ ไอ y กำลัง2อ่ะเอาไปลงไปฝั่งโน้น ไอ dx อ่ะขึ้นมานี่ เอาลงไปสับกันนั่นเองระหว่าง y กำลัง2กับ dx จะเป็นอะไร1ส่วน y กำลัง2 dy เนี่ยเท่ากับ2ลบ x หารด้วย x กำลัง2บวก1 dx ทีนี้ก็เหลือแค่จัดรูปแค่นั้นเอง คุณก็มองไปดิ y กำลังลบ2 dy เท่ากับอะไรแจกส่วนเนี่ย2ส่วนด้วย x กำลัง2บวก1แค่นี้อ่ะลบกับ x ส่วนด้วยอะไร x กำลัง2บวก1 dx ที่เหลือก็ take integrate แจกเข้าไปได้แล้วเนี่ย integrate y กำลังลบ2 dy เท่ากับ integrate 2ส่วนด้วย x กำลัง2บวก1 dx ผมแจก dx เข้าไปนะ เนี่ยแจกเข้าไป ลบกับ integrate x ส่วนด้วย x กำลัง2บวก1แล้วปรากฏ มันต้อง dx นะ แต่ผมมองออกแล้วเนี่ยว่าตัวนี้ควรเป็น u ผมก็ diff เลยข้างล่าง diff แม่งเลย กำหนด u ได้ 2x ตัวนี้ตัดแต๊กแต๊ก หมดละ ถามว่าทำไมตัวนี้ผมไม่ได้มองข้างล่างเป็น u ก็มันตัดไม่ได้นี่ ผมก็เลยไม่ได้มอง ไอ้ตัวนี้ได้ละ y กำลังลบ1จำได้อยู่นะลบ1บวก1เนี่ยส่วนด้วยลบ1เท่ากับ integrate ตัวนี้2อ่ะดึงออกมาซะ มันมีสูตรอยู่ integrate 1ส่วน u ผมทบทวน integrate 1ส่วน1บวก u กำลัง2 du นี่ได้ละ arc tan u บวก c จริงๆเป็น a กำลัง2ด้วยซ้ำเนี่ย arc เอาแค่เลข1อ่ะดีละ integrate 1บวก u กำลัง2 1ส่วน1บวก u กำลัง2 du เท่ากับ arc tan u บวก c นี่ผมก็เป็นแค่ arc tan x เดี๋ยว c เดี๋ยวค่อยบวกท้ายทีเดียว ลบ1ส่วน2ดึงออกมา อะไรอ่ะ1ส่วน u du log x กำลัง2บวก1บวกด้วย c สังเกตทำไมผมไม่เขียน absolute เหตุผลเพราะว่า x กำลัง2บวก1ยังไงก็เป็นบวกอยู่แล้ว ขี้เกียจคิดต่อแล้ว ปรับแค่นี้ก็โอเคแล้วล่ะเนี่ยลบ1ส่วน y เท่ากับ2 arc tan arc tan คุณจะเขียนอย่างนี้ก็ได้นะ อย่าไปงงนะ เนี่ย arc tan เนี่ยเหมือนกัน ลบ1ส่วน2 log x กำลัง2บวก1บวก c ไอตัวที่ว่าเนี่ยนี่คือคำตอบ yc คือ common คือ general form ของมัน จบแล้วแค่นี้เอง